สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมารู้จักกับตัว Flocculant PAC ครับ ตัวนี้เป็นเคมีเร่งการตกตกตะกอนนะครับ ประสิทธิภาพสูงสำหรับงานสระว่ายน้ำนะครับ ตัวนี้ Flocculant PAC นะครับ เหมาะสำหรับสระว่ายน้ำบ้านนะครับ แล้วก็โรงแรมรีสอร์ทนะครับ ถังแพ็กเกจนะครับที่บรรจุก็จะมีที่เห็นอยู่ก็จะเป็นตัว ห้า ลิตรนะครับ แล้วก็มีถังขนาดใหญ่ที่เป็น ยี่สิบ ลิตร ก็จะเหมาะนะครับที่เป็น โรงแรมรีสอร์ทนะครับสระว่ายน้ำที่เป็น Public Pool Commercial Pool นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับถังใหญ่ก็จะเหมาะนะครับ ถังเล็กนะครับ ห้า ลิตรครับ แล้วก็ถังใหญ่ ยี่สิบ ลิตร Flocculant PAC ทำหน้าที่ในการเร่งตกตะกอนนะครับทำหน้าที่ได้หลายอย่างเลยนะครับทำให้น้ำ ใสได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในเวลาที่ สั้นนะครับ น้ำที่ขุ่นนะครับ มีตะกอนตะกอนแขวนลอย เติม Flocculant PAC เข้าไป รวมไปถึงการป้องกันการที่จะเกิดน้ำขุ่นนะครับ รวมไปถึงทำหน้าที่ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการกรอง หมายความว่ายังไง การเพิ่มประสิทธิภาพการกรองก็คือสารแขวนลอยที่มันเล็กๆอยู่นะครับ ถ้าตะกอนมันไม่ได้มีขนาดใหญ่ ไม่ได้รวมตัวกันเป็นก้อนขนาดใหญ่ ระบบกรองบางระบบจะไม่สามารถกรองฝุ่นเล็กๆละเอียดละเอียดได้นะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันมี พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย การกรองก็จะกรองได้ยากมากขึ้นนะครับ น้ำจะขุ่น นะครับ แล้วก็บำบัดยาก ถ้าเราใช้ตัว Flocculant PAC นะครับ ก็จะช่วยให้ประสิทธิภาพการกรอง รวมตะกอนให้ไปติดอยู่ที่ตัว มีเดียของถังกรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรองทรายหรือกรองผ้าก็แล้วแต่ ใช้ได้ทุกระบบการกรองนะครับ Flocculant PAC ทำหน้าที่ในการ เร่งตกตะกอน ทำให้ตะกอนที่มันมีขนาดเล็กนะครับ ตะกอนมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อใช้ Flocculant PAC นะครับ ตกตะกอนไปที่พื้นก็ดูดตะกอนออกได้ เรามาดูปริมาณการใช้กันนิดนึงครับ ปริมาณการใช้นะครับ ก็ ตัวถ้าเป็น บำรุงรักษานะครับทำให้น้ำใสป้องกันน้ำขุ่นครับ เราเติม สิบถึงยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลูกบาศก์สัปดาห์ละหนึ่งหรือสองครั้งนะครับ กรณีที่สองแก้ปัญหาน้ำขุ่นนะครับ เร่งการตกตะกอนแบบเร่งด่วนเลย ถ้าน้ำขุ่นมาก เติม หกสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิลิตรต่อน้ำ หนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ทำการเปิดระบบกรอง หกถึงสิบสอง ชั่วโมง จากนั้นก็ปล่อยให้ตกตะกอนแล้วก็ ดูดตะกอนทิ้งนะครับ ดูดตะกอนที่ก้นสระทิ้ง กรณีที่สาม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกรองครับ เติม ห้าถึงสิบ มิลลิลิตรต่อน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ เปิดระบบกรองปกติครับ ตัวฝุ่นที่มีขนาดเล็กก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นไปติดที่ถังกรองได้นะครับ นั่นคือ Flocculant PAC นะครับทำหน้าที่ในการเร่งตกตะกอนให้เร็วขึ้นนะครับทำให้ตะกอนมีขนาดใหญ่มากขึ้น ก็จะตกตะกอนได้ดี สุดท้ายน้ำก็จะใสเร็วกว่าปกติ ที่สำคัญครับตัว Flocculant PAC ทั้งตัวแบบ ห้า ลิตร แล้วก็ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ราคาพิเศษสุดคุ้มแน่นอน ถูกกว่าเคมีตกตะกอนนะครับ เร่งตกตะกอนหรือปรับน้ำใสเนี่ย ทุกๆตัวในวงการสระว่ายน้ำแน่นอนภายใต้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ Flocculant PAC ในหน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop นะครับ มีช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย ทั้งแบบ ห้า ลิตร แล้วก็ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ในหน้าเว็บไซต์ winwinpool Shop รวมไปถึงตัวร้านค้าใน Shopee ครับ มี Flocculant PAC เร่งการตกตะกอนแบบรวดเร็วครับ ภายใต้ราคาที่ย่อมเยาที่สุดนะครับ วันนี้ผมวิชาจากลาไปก่อนครับสำหรับเรื่องสระว่ายน้ำขุ่นนะครับ หรือสระว่ายน้ำเขียว เรามีตัวเคมีที่คุณภาพดีและราคาประหยัดในหน้าเว็บไซต์ ลองเข้าไปดู วันนี้จากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ